ขอนอบน้อมองค์มหาบารมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน กรรมใดๆก็ตามที่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายนะเหล่าแม่ทัพนายกองนะเหล่าขุนศึกทั้งหลายเหล่าไพร่พลลี้พลทั้งหลายนะแล้วก็พระราชวงศ์ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันทั้งหมดทั้งสิ้นนะกรรมใดๆก็ตามที่เคยมีกับกองทัพพม่าในการลบล้าฆ่าฟันเข็นฆ่าประหัตประหารกันทั้งหลายในการปะทะในการต่อสู้ทั้งหมดทั้งสิ้นในพื้นที่แห่งนี้ นะแล้วก็กรรมใดๆก็ตามที่ยังตกค้างนะเป็นความพยาบาทอาฆาตแค้นความผูกใจเจ็บการจองเวรจองกรรมซึ่งกันและกันการสาปแช่งทั้งหลาย นะที่มีต่อกันและกันมานะกรรมใดๆก็ตามที่เคยสัมผัสสัมพันธ์ด้วยธาตุที่ไม่เป็นสุขทั้งหลายเป็นการทรมานนะการเบียดเบียนในทุกรูปแบบนะในการปล้นฆ่าปล้นสะดมทั้งหมดทั้งสิ้นหรือว่าเป็นการลงโทษนะสำเร็จโทษทั้งหลายการประหารชีวิตทั้งหมดทั้งสิ้นนะไม่ว่าจะต่อหมู่เหล่าลูกหลานบริวารก็ตามนะต่อหมู่เหล่าของทหารพม่าก็ตามที นะกรรมใดๆที่เคยเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันมาด้วยคุณไสยมนต์ดำคาถาคมเวทมนต์ทั้งหลายนะในการสะกด วิญญาณนะของเหล่าศัตรูคู่อาฆาตนะหรือใช้ในการลงอักขระอาคมนะในเครื่องรางของขลังในศาสตราวุธทั้งหลายนะการใช้พลังจิตนะในการให้ก่อความฮึกเหิมต่อเหล่าไพร่พลทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นกรรมใดๆก็ตามที่เคยเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันมาอย่างไม่เหมาะไม่ควร นะ ทั้งหมดทั้งสิ้นและยังปิดกั้นปิดบังความคลี่คลายสว่างไสวร่วมกันการโปรดสัตว์ร่วมกับองค์มหาบารมีทั้งหลาย น้อมองค์มหาบารมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธานขอให้กรรมทั้งหมดทั้งมวลของทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิภาคทิพย์ภาคหยาบทั้งหลายนะที่มีต่อกันและกันมานะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับสถานที่แห่งนี้ยังตกค้างอยู่ไม่ว่าจะเป็นเวทนาเป็นวิบากหรือความอารมณ์ตกค้างใดๆก็ตามทีทั้งหมดทั้งสิ้น นะให้เป็นอโหสิกรรมนับตั้งแต่กาลบัดนี้เป็นต้นการเป็นต้นไปทุกอย่างอโหสิ อโหสิ อโหสิ โส โสโสโส และให้ทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิพึงมีส่วนในการถวายมหาสังฆทานถวายผ้าไตรจีวรถวายพระพุทธรูปนะถวายภัตตาหารข้าวปลาอาหารข้าวสารอาหารแห้งหยูกยาคิลานเภสัชทั้งหลายนะปัจจัยทั้งหมดทั้งสิ้นนะ ของหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายที่เคยมีมานับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันในทุกๆครั้งนะในทุกๆพุทธันดรที่ผ่านมาพึงมีส่วนในความคลี่คลายสว่างไสวและการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมี ของหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายโดยทั่วกันไปตลอดกาลนานเทอญ โส โสโสโส